สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะ รายการที่มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยถึง เจ็ด วิธีในการดูแลสุขภาพค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งอันนี้ลุงก็เอาแบบพื้นๆที่เพื่อนๆอาจจะได้ยินได้ฟังมาตลอดเวลาที่เราพบกันเนี่ยนะคะ ก็เอามาให้ฝากเพื่อนๆไว้ checklist ตัวเองนะคะว่าเอ๊ะเราทำครบยังนะคะ อันแรกก็คือในเรื่องของอาหารค่ะ อาหารเนี่ยจริงๆลุงอยากบอกนะคะว่าสำคัญมากๆนะคะสำคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวข้องกับอาหารการกินค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเราควรเลือกรับประทานอาหารที่ทำให้สุขภาพเราดี โดยเฉพาะว่าอย่างพวกเรานะคะเพื่อนๆต้องลดจำนวนแป้งแล้วก็น้ำตาลลงค่ะนะคะ ลดอาหารประเภทไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ควรที่จะเพิ่มอาหารประเภทโปรตีนให้เยอะขึ้น วิตามินเกลือแร่ก็ควรจะเพิ่มให้เยอะขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องที่สอง วิธีที่สอง ก็คือในเรื่องของออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยลุงก็อยากบอกว่าสำคัญไม่แพ้อาหารนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายก็ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย และสิ่งสำคัญมากๆก็คือต้องมีวินัยค่ะเพื่อนๆ ถึงจะได้ผล ดังนั้นนะคะ สิ่งแรกที่ลุงอยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่จะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องดูการออกกำลังกายที่เราชอบ แล้วก็เหมาะกับตัวเรานะคะ เหมาะกับวัยอย่างเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอค่ะ ส่วนวิธีที่สามในการดูแลสุขภาพของเราก็คือในเรื่องของน้ำค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่างที่บอกว่าในร่างกายของมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยน้ำมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นในวันเนี่ยที่เราดำรงชีวิตเนี่ยเราควรดื่มน้ำนะคะให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ปริมาณน้ำที่ควรดื่มในแต่ละวันก็ประมาณลิตรครึ่งถึงสองลิตร อันนี้เราทราบกันอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งสำคัญคือสิ่งที่ทราบน่ะเราเอามาปฏิบัติแล้วหรือยังนะคะ วิธีที่สี่ค่ะเพื่อนๆนะคะก็คือการพักผ่อนนอนหลับจริงแล้วในวัยอย่างเรานะคะเริ่มมีปัญหาการนอนแล้วค่ะแล้วก็ยิ่งอายุมากขึ้นปัญหาการนอนก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย เวลาที่นอนก็จำเป็นค่ะเพื่อนๆนะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โกรทฮอร์โมนหลั่งนะคะในเวลาห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นช่วงเวลาของโกรทฮอร์โมนที่จะหลั่ง ดังนั้นเนี่ยโกรทฮอร์โมนในวัยเด็กเนี่ยสำหรับการเจริญเติบโต แต่อย่างวัยพวกเราเนี่ยสำหรับการซ่อมแซมแล้วค่ะ วัยอย่างเราเนี่ยก็ต้องดูแลบำรุงรักษาไม่ให้มันเสื่อมไปเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ให้มันพยายามเอ่ออยู่กับเราให้นานที่สุด แล้ววิธีที่ห้าก็คือในเรื่องของความเครียดค่ะ ความเครียดเป็นเรื่องอะไรที่แก้ไขได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของนิสัยด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูที่ผ่านมาด้วย แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกทัศนคติของเราในการมองสิ่งต่างๆด้วย ดังนั้นนะคะในการจัดการความเครียดเนี่ยเราอาจจะต้องใช้หลายวิธีหลายอย่างแล้วแต่จริตของเราค่ะ อย่างตัวลุงเองเนี่ยลุง เอ่อใช้วิธีการออกกำลังกายค่ะ การนั่งสมาธิ การ ได้พบปะเพื่อนฝูงนะคะ การท่องเที่ยว การอ่านหนังสือนะคะ ก็เป็นวิธีเอาแล้วแต่เราเลยค่ะเพื่อนๆที่อะไรเราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจให้ทำสิ่งนั้นนะคะ แล้วข้อที่หกค่ะก็คือปรับวิธีคิดค่ะเพื่อนๆนะคะ ในการดูแลสุขภาพเนี่ยวิธีคิดสำคัญค่ะ ต้องมองโลกในความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ปรับทัศนคติเรา อันนี้ต้องฝึกค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ เลิกเปรียบเทียบอันนี้สำคัญค่ะเพื่อนๆ บางทีเนี่ยเราอาจจะเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเสียทีนะคะ ดังนั้นเราต้องหยุดเปรียบเทียบ แล้วก็ เตือนตัวเองสม่ำเสมอค่ะว่าชีวิตของเรามันมีสองด้านเสมอค่ะ ไม่บวกก็ลบ พยายามที่จะรู้ว่าเรามีความสุขกับอะไร ไม่มีความสุขกับอะไรนะคะ แล้วก็ จัดสิ่งแวดล้อมของเราให้เหมาะสมนะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายวิธีที่เจ็ดก็คือพยายามตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อายุน้อยอย่าคิดว่าอายุน้อยแล้วยังไม่ควรทำนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรายิ่งต้องควรทำค่ะตั้งแต่อายุน้อยๆ เพราะว่าถ้าหากเราตรวจพบความผิดปกติอะไรก่อน แล้วมันเพิ่งเกิดในระยะแรกนะคะเพื่อนๆ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลนะคะ เพราะว่าระยะแรกมันอาจจะรักษาได้ แต่ถ้าเราปล่อยเรื้อรังไว้นานเนี่ยมันอาจจะรักษาไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะเสียใจไปนะคะ ถ้าข้อมูลที่เรานำมาฝากเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ถ้าคิดว่ามันดีสำหรับคนอื่นด้วยก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยแชร์ส่งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ